By ซูเลียน คือผลิตภัณฑ์โปรตีนแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านครับ ท่านทราบไหมครับว่าร่างกายของเราเนี่ยต้องการโปรตีนมากแค่ไหน ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยครับวัตถุดิบมาจากประเทศอเมริกา คุณภาพสูงครับ และบริษัทซูเลียนเรานั้นเป็นโรงงานที่ได้รับมาตรฐานสูงสุดทุกๆสถาบันนะครับ ดังนั้นวัตถุดิบที่ผ่านเข้ามาในบริษัทซูเลียนและจะประกอบเป็นอาหารให้รับประทานเนี่ยจะต้องผ่าน lab test ก่อน หนึ่ง เดือนอย่างแน่นอน และจากประสบการณ์โดยตรงของตัวผมเองนะครับ ที่ผมรับประทาน ไอโซพอต by ซูเลียน ซึ่งเป็นโปรตีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี้มา สี่ กระปุกแล้วครับสำหรับตัวผมเองเนี่ยผมเริ่มรู้สึกได้เลยว่าหลับง่ายขึ้น แล้วก็ไม่เพลียตอนกลางวันครับ ถ่ายสะดวกก็ที่สำคัญผมรู้สึกได้เลยว่าขนาดผมอายุ หกสิบ แล้วเนี่ยผิวพรรณผมยังรู้สึกว่าเปล่งปลั่งนะครับ สดใสไม่เหี่ยวกร้านนะครับ เพราะฉะนั้นผมบอกได้เลยว่าน้ำหนักที่ผมลดไปเกือบ เจ็ด กิโลนั้น ด้วยการที่ผมทานทุกๆวันนะครับ เช้าผมทาน สอง ช้อนนะครับ แล้วก็ตอนเย็นผมทานเป็นแทนอาหารอีก สอง ช้อน นั่นหมายว่าวันหนึ่งผมทาน สี่ ช้อน ผมจะได้โปรตีน สามสิบสอง กรัมทีเดียวนะครับ เพราะจาก สี่ ช้อน ช้อนหนึ่ง แปด กรัมครับ เพราะฉะนั้นคุณครับ จากประสบการณ์โดยตรงเนี่ย มันก็ทำให้ผมรู้สึกว่า ผมไม่ ไม่โหย ไม่หิว ไม่เหี่ยวนะครับ แล้วก็ไม่โทรม ทั้งๆที่น้ำหนักลดไปตั้ง เจ็ด กิโลเลยนะครับ ผมจึงอยากจะแนะนำนะครับ ไอโซพอต by ซูเลียน โปรตีนแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆครับ ถ้าไม่ดี ไม่บอกต่อจริงๆนะครับ